ล่าสุดคนไทยได้ชูป้ายขอร้องรัชกาลที่ สิบ ให้ปล่อยเจ้าหญิงศรีรัตน์ออกจากวัดแล้วกลับคืนสู่ราชวงศ์ แอนดรูว์ นักข่าวและนักเขียนที่เชี่ยวชาญด้านการวิจัยราชวงศ์ไทย กล่าวด้วยว่า พระองค์เจ้าศรีรัตน์จะเสด็จกลับคืนสู่ราชวงศ์ สื่อมวลชนกลุ่มหนึ่งติดตามและกล่าวว่า เจ้าหญิงศรีรัตน์จะเสด็จกลับคืนสู่ราชวงศ์ในไม่ช้า หลายคนบอกว่าเจ้าหญิงศรีมีจะออกจากวัดกลับไปหาราชวงศ์ซึ่งเป็นเรื่องจริง อย่างไรก็ตาม ฟ้าร้องก็ดังและเม็ดฝนก็เบาบาง แม้จะทรงสนทนากันหลายวันแล้ว เจ้าหญิงศรีรัตน์ก็ยังไม่เสด็จออกจากวัดกลับมายังราชวงศ์ แต่หากเจ้าหญิงศรีรัตน์มิออกจากวัดและกลับมาสู่ราชวงศ์จริงๆ เจ้าฟ้าทีปังกรผู้เป็นพระราชโอรสของพระองค์จะยังรับรู้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาเป็นพระมารดาของพระองค์หรือไม่ เมื่อพระองค์ศรีรัตน์มิเสด็จออกจากวังเพื่อไปปฏิบัติธรรมในวัด พระองค์เจ้าเดียงกรมีพระชนมายุเพียง เก้า พรรษา และได้รับความไว้วางใจจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเลี้ยงดู สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงมีพระเมตตาต่อหม่อมเจ้าศรีรัตน์มาก กระทั่งทรงกอดหม่อมเจ้าศรีรัตน์ในโอกาสราชการ ซึ่งแสดงถึงความรักอันลึกซึ้งระหว่างแม่ลูก เมื่อมารดาผู้ให้กำเนิดกลับมาแล้ว มารดาบุญธรรมควรทำอย่างไร เจ้าชายศรีรัตน์มิมีพระมารดาสองคนมิใช่หรือ สำหรับผู้หญิงในฮาเร็มทายาทมีความสำคัญมาก การมีลูกโดยสายเลือดเป็นสิ่งที่ดี หากคุณไม่มีบุตรโดยสายเลือด การมีบุตรบุญธรรมที่ปฏิบัติต่อคุณเหมือนเป็นมารดาโดยสายเลือดก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน ในประเทศตะวันตก ราชินีเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุด แต่ในภาคตะวันออก ราชินีมารดามีสถานะสูงสุดในหมู่กษัตริย์ ผู้ชนะในการต่อสู้ในวังไม่ใช่การได้เป็นราชินี แต่คือการเป็นอัครมเหสี ลูกชายน่าเชื่อถือมากกว่าสามี ลูกชายสามารถมีแม่ได้เพียงคนเดียว แต่สามีมีนางสนมนับไม่ถ้วน ราชินีหรือนางสนมทุกยุคทุกสมัยหวังที่จะได้เป็นราชินี พระรามที่สิบรักพระองค์ที ปังกรมาก ตามปณิธานของพระองค์ต้องการให้พระองค์เจ้าทีปังกรเป็นมกุฎราชกุมารและสืบราชบัลลังก์ในอนาคต และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาจะทรงได้รับพระพรจากเจ้าทีปังกรในอนาคตด้วยการเลี้ยงดูเธอ และเป็นราชินีผู้มีความสุขในบั้นปลายของเธอ หากดูประวัติศาสตร์จะเห็นว่าการที่พระราชินีทรงดำรงพระชนชีพได้ดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับทัศนคติขององค์จักรพรรดิ ถ้าจักรพรรดิมีอัครมเหสีไม่ใช่มารดาโดยสายเลือดของจักรพรรดิ ถ้าจักรพรรดิเคารพเธอ เธอก็จะมีชีวิตที่ดี ถ้าจักรพรรดิไม่เคารพเธอ ชีวิตของเธอคงลำบากมาก เจ้าฟ้าทีปังกรมีพระชนมายุ สิบแปด พรรษา ถ้าเจ้าหญิงศรีรัตน์กลับเมืองไทยใครจะเลี้ยงดูเจ้าทีปังกร เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดพระองค์ศรีรัตน์ หรือพระมารดาบุญธรรม สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา กรมหลวงทีปังกรเคยพลาดการสนับสนุนจากสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาหรือไม่ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาใช้เวลา แปด ปีเลี้ยงดูเจ้าทีปังกรโดยเปล่าประโยชน์และเลี้ยงดูลูกชายเพื่อคนอื่นหรือไม่